I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่แฟนหงส์สุดทึ่งอีกแล้วสื่อยืนยันนะครับว่านี่คือคำพูดการปะทะฝีปากกันเองของเป๊ปกับนูนเยสหลังจากในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับมีประเด็นดราม่าหลังจบเกมนะครับว่าเป๊ปและนูนเยสมีเรื่องอะไรกันนะครับทำไมถึงปรีไปโดยที่จะเข้าไปฟัดปากกันทีเดียวนะฮะแต่หลังจากนั้นเจอเก้นคล็อปนะครับกุนซือลิเวอร์พูลแล้วก็ทางด้านของสตาฟโค้ชมาห้ามกันยกใหญ่นะครับเป็นเรื่องเป็นราวโดยล่าสุดนะครับสื่อยืนยันว่านี่คือคำพูดการปะทะฝีปากกันของเป๊ปและนูนเยสซึ่งก็ไม่แปลกใจที่การให้สัมภาษณ์หลังจบเกมที่เป๊ปจะบอกว่าไม่เอาเรื่องและเหตุการณ์นี้ไม่มีอะไรนะครับพูดคล้ายๆกับบอกว่าไม่ถือสาเด็กนะฮะโดยสื่อของต่างประเทศนะครับยืนยันนะครับว่าตอนแรกนั้นเป๊ปนะฮะพูดไปนะครับใส่ทางด้านดาร์วินนูนเยสว่าเมื่อไหร่นายจะยิงประตูได้แล้วจากนั้นนะครับนูนเยสก็เดินเข้ามาแล้วก็พูดว่าแล้วนายใช้ยาสระผมยี่ห้ออะไรนะครับโอ้โห เรียก เรียกได้ว่าโอ้ตัวตึงจากแอนฟิลด์ของเรานะครับโอ้โหพูดออกไปแบบนี้ทั้งทั้งที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่านั้นหัวล้านนะครับท่านผู้ชม พร้อมฟัดตลอดเลยครับสำหรับตัวตึงแห่งถิ่นแอนฟิลด์นะครับหลังจากนั้นนูนเยสก็เดินปรีเข้าไปนะครับก็มีเจอร์เก้นคล็อปแล้วก็สตาฟโค้ชทีมงานของลิเวอร์พูลเข้ามาห้ามนะครับก็แยกออกไปจนได้นะครับหลังจากนั้นกล้องก็ pan จับภาพดาร์วินนูนเยสทำหน้าหงิกงอนะครับเหมือนไม่พอใจนะครับโอ้โหเรียกว่าตัวตึงแห่งถิ่นแอนฟิลด์จริงๆนะครับส่วนในเหตุการณ์นี้ก็ถือได้ว่าเป็นเหตุการณ์ดราม่าหลังจบเกมครับถือว่าเป็นสีสันนะครับนี่คือเสน่ห์ของฟุตบอล คุณรู้หรือไม่หลังจากที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับยิงประตูตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ให้กับลิเวอร์พูลได้แล้วโดยเทรนต์นั้นก็ไปทำท่าดีใจให้หุบปากต่อหน้าแฟนบอลทีมเจ้าบ้านจนทำให้กองเชียร์ทีมเจ้าบ้านต่างพากันชูสองนิ้วแบบกลับหลังส่งคืนให้กับเทรนต์ในทันทีนะครับ ที่จริงแล้วนะครับมันไม่ใช่จะบอกว่าเองเตรียมโดนยิงเม็ดสองได้เลยแต่อย่างใดนะครับแต่มันคือการแสดงออกทางสัญลักษณ์ที่ไม่ต่างจากการชูนิ้วกลางนั่นก็เพราะว่าการชูนิ้วกลางคือพฤติกรรมที่ถูกสั่งห้ามจากฝ่ายจัดการแข่งขันเพราะไม่สุภาพและจะมีบทลงโทษแน่นอนดังนั้นเองก็ได้รับไปเต็มๆสองนิ้วเลยละกันนะครับสำหรับเทนนะฮะ ดูในภาพนะครับดูชูสองนิ้วเหมือนการส่งสัญญาณว่านั่นคือนิ้วกลางนั่นเองนะครับโอ้โห หลายๆคนนะครับรวมไปถึงเหล่ากูรูทั้งหลายนะครับมองไปที่เกมรับของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนเมื่อวานนี้นะครับต้องบอกว่า ทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในการดวลกับเยเรมี่โดกูนะฮะของแมนซิตี้อย่างที่เห็นนะครับต้องยอมรับว่าเทนเองก็บางครั้งก็เอาไม่อยู่นะฮะต้องมีเพื่อนร่วมทีมมาคอยช่วยซ้อนเอาไว้นะครับถ้าไม่อย่างนั้นแล้วแย่เลยนะครับเพราะฟอร์มเมื่อคืนนี้ครับเจเรมี่โดกูนั้นทำสถิติค่อนข้างโหดนะครับท่านผู้ชมโดยเลี้ยงผ่านผู้เล่นของลิเวอร์พูลถึงสิบเอ็ดครั้งกันเลยทีเดียวนะครับถึงเรียกได้ว่าทำสถิติกันเลยทีเดียวแต่มองกลับมาจริงๆนะครับว่าโดกูนั้นเก่งจริงๆนะครับมีความคล่องตัวสูงมากและมีความเร็วจัดและเป็นแนวรุกที่ทีมในพรีเมียร์ลีกยังไม่เคยเจอเพราะเขาเพิ่งย้ายมาในฤดูกาลนี้มาร่วมทีมระบายสีฟ้าแมนซิตี้นะครับฉะนั้นอะไรมันจึงใหม่สดเสมอนะครับสำหรับเทนต์อเล็กซานเดอร์โนที่ไม่ได้เก่งในเรื่องของเกมรับอยู่แล้วด้วยมันจึงไม่แปลกใจที่เขาจะเอาไม่อยู่นะครับแต่เขาก็ไม่ได้ที่จะโดนจิมมี่โดกูเล่นงานเสียจนหัวทิ่มหัวคว่ำหรือว่าเสียผู้เสียคนนะครับแต่ที่มองแตกต่างไปก็คือต้องชื่นชมเทนด้วยนะฮะและชื่นชมนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนที่มีส่วนร่วมในการหยุดจิมมี่โดกูในเกมนัดนี้เอาไว้ได้ไม่ว่าจะเป็นเจอมาติฟอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โดมินิกซบอสไลแม้แต่โมเมดซาลาห์ที่ลงมาช่วยซ้อนเทนต์อเล็กซานเดอร์โนเอาไว้และที่สำคัญนะครับชื่นชอบจริงๆสำหรับแท็กติกของเจอร์เก้นคล็อปและทีมงานนะครับที่วางหมากวางแผนนะครับมาเพื่อหยุดยั้งเชมี่โดกูไว้อย่างดีเลยทีเดียวนะฮะโอ้โหเมื่อคืนนี้ต้องโอ้โหเหนื่อยกันเลยทีเดียวนะครับกว่าจะเอาอยู่นะฮะ ยกเว้นแมนเชสเตอร์ซิตี้เฟอร์ดินานด์ชูหนึ่งทีมที่มีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมากกว่าลิเวอร์พูลของเราลิโอเฟอร์ดินานด์นะครับตำนานกองหลังของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงวิเคราะห์ว่าอาร์เซนอลนะครับมีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมากกว่าลิเวอร์พูล วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับหลังจากที่อาร์เซนอลบุกไปชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ถึงถิ่น หนึ่งศูนย์ โดยได้ประตูไทยจากคายไฮสปัตในนาทีที่ แปดสิบเก้า เก็บเพิ่มไปเป็น สามสิบ แต้มแซงแมนเชสเตอร์กับลิเวอร์พูลขึ้นไปรั้งตำแหน่งจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ หลังผ่านมา สิบสาม เกมนะครับลิโอเฟอร์ดินานด์ครับออกโรงวิจารณ์ผ่าน ที เอ็น ที Sport ถึง สอง ปัจจัยนะครับที่ทำให้ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลมีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมากกว่าลิเวอร์พูลก็คือ สอง กองหลังอย่างกาเบรียลมากัลเญสและวิลเลียมซาลิบา กองหลังทั้งสองคนนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงทำให้พวกเขาอาร์เซนอลแซงหน้าลิเวอร์พูลในการมีโอกาสลุ้นแชมป์และท้าทายแมนซิตี้ได้มากกว่าเพราะคุณสามารถเชื่อใจสองคนนั้นได้โดยปริยายในปัจจุบันเกมรับอาร์เซนอลดูดีมากเพราะมีดิคันไรท์ยืนปักหลักอยู่ด้านหน้าคู่กองหลัง มันยากที่จะพูดนะครับหากพวกเขาอาร์เซนอลได้แชมป์ผมคิดว่าแมนซิตี้สมควรได้แชมป์มากกว่าแต่การแข่งขันจะสูสีกันมากๆและต่อไปอาร์เซนอลนะครับจะเปิดบ้านพบกับทางด้านรันส์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม บี นะครับนัดที่ห้าในวันที่สามสิบพฤศจิกายนนี้ตามเวลาประเทศไทยตีสามตรงนะฮะ หงแดงลิเวอร์พูลครับต้องจ่ายเงินเพิ่มอีก แปดจุดห้า ล้านปอนด์นะครับเงื่อนไขในการซื้อดาร์วินนูนเยส เดอะมิเรอร์ฟุตบอลนะครับเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลต้องจ่ายเงินให้กับเบนฟิก้าอีก แปดจุดห้า ล้านปอนด์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในเงื่อนไขตอนซื้อตัวดาร์วินนูนเยสในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ การย้ายทีมของสตาร์ดังทีมชาติอุรุกวัยมีมูลค่าอยู่ที่ แปดสิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งทางหงแดงจ่ายก้อนแรกที่ หกสิบสี่ ล้านปอนด์ส่วนที่เหลืออีก ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์เป็นไปตามเงื่อนไขก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลนะครับจ่ายเงิน สี่จุดสาม ล้านปอนด์ให้กับทีมดังจากโปรตุเกสไปแล้วหลังนูนเยสลงเล่นให้กับทีมไปถึง สิบ นัดตามที่ระบุในสัญญาล่าสุดสื่อดังแดนผู้ดีก็เปิดเผยว่าหงแดงลิเวอร์พูลเตรียมจ่ายเงินก้อนอีก แปดจุดห้า ล้านปอนด์นะครับหลังจากที่ก่อนหน้าในวัย ยี่สิบสี่ ปีลงเล่นเกมที่ หกสิบ ให้กับสโมสรในนัดที่บุกไปเสมอกับแมนซิตี้หนึ่งประตูต่อหนึ่งในวันเสาร์ที่ผ่านมานูนเยสโชว์ฟอร์มดีนะครับได้รับคำชื่นชมในฤดูกาลนี้โดยทำไปแล้ว เจ็ด ลูกกับอีก หก แอสซิสต์จาก สิบแปด เกมในทุกรายการตลอด หกสิบ เกมที่ลงสนามทำได้ ยี่สิบสอง ประตูกับ สิบ แอสซิสต์นะครับ เจอราร์ดสนดึงเดกอาร่วมเทียมที่อัลอิติฟักเดอะซันนะครับสื่อของเกาะอังกฤษรายงานมาว่าสตีเวนเจอราร์ดกุนซือของทีมอัลอิติฟักสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียสนใจดึงดาบิดเดเคอามาร่วมทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ผู้รักษาประตูชาวสเปนนะครับกลายเป็นนักเตะที่ไร้ต้นสกัดหลังจากแยกทางกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแม้ว่าจะมีหลายสโมสรที่ตกเป็นข่าวให้ความสนใจแต่สุดท้ายแล้วก็ยังไม่ได้ทีมอย่างเป็นทางการนะครับ จากรายงานล่าสุดของสื่อดังแดนผู้ดีระบุว่าสตีเวนเจอราร์ดอยากได้ตัว เด เค อาร์ มาเฝ้าเสาให้กับทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ซึ่งสโมสรไม่น่าจะมีปัญหากับค่าเหนื่อยที่เจ้าตัวรับอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ สมัยค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับปัจจุบันอัลอิติฟักมีนักเตะชื่อดังจากยุโรปอยู่ในทีมทั้งจอร์แดนแฮนเดอร์สันมุซาเดมเบเล่เดมไรแกและจอร์จินโยวานเนดุมนะฮะ ทำดีก็ต้องชื่นชมร่างทองของกอสตาสมิการ์ดของดีนะครับทดแทนทางด้านซ้ายของโรเบอร์สันได้ฟอร์มที่ผ่านมาถือว่าสอบผ่านในนัดซูเปอร์บิ๊กแมตช์กอสตาสมิการ์ดนะครับในค่ำคืนที่ผ่านมานั้นต้องบอกว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ทำผลงานได้ค่อนข้างดีในเกมนี้เลยทีเดียวดูดีขึ้นมากจากนัดก่อนๆอย่างเห็นได้ชัดดูเหมือนว่าเขาเริ่มจะมีการปรับจังหวะการเล่นที่ขาดหายไปนานได้อย่างดีแล้วการทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากนะครับไม่มีข้อผิดพลาดเลยทั้งเกมรับและเกมรุกเชื่อได้ว่าฟอร์มแบบนี้กับซิตี้ก็น่าจะทำให้เขามีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นและน่าจะส่งผลดีต่อทีมลิเวอร์พูลเรามาดูนะครับคอสตาสมิการล่างทองนะครับสถิติในค่ำคืนที่ผ่านมาโดยลงเล่น เก้าสิบ นาทีนะครับสัมผัสบอลทั้งหมด หกสิบเอ็ด ครั้งผ่านบอลสำเร็จ ยี่สิบสาม ครั้งจากทั้งหมด สามสิบสาม ครั้งความแม่นยำในการผ่านบอลคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ วางบอลยาวสำเร็จ สอง ครั้งจากทั้งหมด สอง ครั้งชนะเทเกล สอง ครั้งจากทั้งหมด สอง ครั้งแย่งบอลกลับคืนมาได้ถึง ห้า ครั้งเคลียร์บอลได้ สาม ครั้งครอสบอลเข้ากรอบเขตโทษคู่แข่งได้ถึง ห้า ครั้งนะครับ ก็ดูดีกว่าสองนัดก่อนนะครับโอ้โหไม่ไหวเลยเรื่องเกมรับตอนนี้ปรับแล้วก็เล่นดีขึ้นเลยนะครับเล่นดีจริงๆในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาเนียนตาเลยทีเดียวนะครับไม่มีอาการผวาไม่มีการตื่นตระหนกตกใจนะครับเนียนมากๆ
My head is heavy, let me lay it down into your
ตำแหน่งนี้ไม่ใช่ใครจะเล่นก็ได้แม็กกาในค่ำคืนที่มันมานะครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ก็ทำได้ดีในเกมเจอกับแมนซิตี้นะครับถึงแม้ว่าจะโดนลุมกินโต๊ะอยู่หลายครั้งแต่เขาก็เอาตัวรอดมาได้ความนิ่งของเขานะครับแล้วก็ทำให้ลิเวอร์พูลของพวกเรามีจังหวะจากคนที่ดีในการเข้าทำนะครับโดยเฉพาะการเล่นเกมรับที่เรียกว่าแย่งบอลเก่งมากเมื่อคืนที่ผ่านมาโดยมองดูจากสถิติอาจจะพอใช้ได้แต่ถ้าดูในสนามจริงๆก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าเวลานี้แม็กอลิสเตอร์ก็ดูเหมือนเป็นผู้เล่นในตำแหน่งเบอร์หกเข้าไปทุกทีแล้วนะครับเพราะลงเล่นตลอดเลยในตำแหน่งนี้นะฮะโดยเขาทำมันได้อย่างดีเลยนะฮะกับบทบาทนี้ทั้งทั้งที่ไม่ใช่ตำแหน่งที่เจ้าตัวถนัดนะครับและนั่นก็แสดงให้เห็นถึงคุณภาพที่เขามีจริงๆตอนนี้ทุกตำแหน่งไม่ใช่ใครจะเล่นได้แล้วครับท่านผู้ชมดูเหมือนว่าความรับผิดชอบในตำแหน่งนี้ที่เจอร์เก้นคล็อปมอบให้ก็ต้องเป็นแม็กอลิสเตอร์เท่านั้นแหละครับที่ทำได้ก็อย่างที่เห็นนะครับเขาก็แสดงออกมาและก็ตอบแทนเจอร์เก้นคล็อปแล้วว่าทำไมถึงเชื่อใจเขาให้เล่นในตำแหน่งนั้นนะครับเรามีสถิตินะครับของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นัดเจอกับทางฝั่งของแมนซิตี้มาฝากกันหน่อยนะครับโดยลงเล่นทั้งหมดนะครับแปดสิบห้านาทีสัมผัสบอลทั้งหมดหกสิบครั้งส่งบอลสำเร็จ สี่สิบเอ็ด ครั้งจาก สี่สิบสี่ ครั้งความแม่นยำในการผ่านบอลนะครับทั้งหมด เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ การวางบอลยาวสำเร็จ หนึ่ง ครั้งจากทั้งหมด หนึ่ง ครั้งชนะแท็กเกิล หนึ่ง ครั้งจากทั้งหมด สาม ครั้งสกัดบอลสำคัญ สอง ครั้งดวลชนะบนภาคพื้นดิน ห้า ครั้งจาก สิบสอง ครั้งดวลชนะบนกลางอากาศ สอง ครั้งจาก สาม ครั้งนะครับโอ้โหสุดๆนะครับแต่ส่วนตัวแอดมินก็มองว่าถ้าหากว่าเอากองกลางตัวรับแบบธรรมชาติมาลงเล่นตำแหน่งของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แล้วดันแม็กอลิสเตอร์ขึ้นไปเล่นตัวเชื่อมเกมยังไงก็น่าจะดีกว่านะครับเพราะจะได้ดึงประสิทธิภาพของนักเตะออกมาให้ได้ใช้งานอย่างเต็มที่นั่นเองนะครับก็พอขัดตาทัพได้อยู่นะครับแต่เอาจริงๆหากองกลางตัวรับขนาดแท้ลงจะดีกว่านะครับอย่างเช่นเอนโดอะไรเงี้ยนะฮะเพราะว่าดูแล้วนะครับแม็กอลิสเตอร์เราจะได้ประโยชน์สูงสุดก็คือแกต้องอยู่สูงขึ้นนั่นเองนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นนะฮะของวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับ